สวัสดีครับ FC ไรอันกาจบัณฑิตทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็มาแสดงความยินดีนะครับ กับน้องไรอันกาจบัณฑิต นะครับ ที่ได้คว้ารางวัล ขวัญใจลูกทุ่งเน็ตเวิร์กนะครับ มาอีกหนึ่งรางวัลนะครับ มาอีกหนึ่งรางวัล งวดที่แล้วเมื่อเดือนก่อนนู่นก็ คมชัดลึกอวอร์ด นะครับ คมชัดลึกอวอร์ดนะครับ น้องเขา เข้าวงการนี้มา 2-3 ปีนี่คว้ามา 8-9 รางวัลแล้วครับนะครับ 8-9 รางวัลแล้วครับ ก็แสดงความดีใจไปกับน้องด้วย เท่าที่ผมรู้นะครับ ถ้าไม่รู้ก็ต้องขอโทษขอโพยด้วยนะครับ แล้ววันนี้ เราก็มาแสดงความยินดีกับแม่ๆทุกท่าน นะครับ ไม่ว่าในประเทศหรือต่างประเทศนะครับ ผมเพิ่งรู้ว่าแม่ๆ ที่อยู่ต่างประเทศของน้องไรอันนี่เยอะมากเลยนะครับเยอะมากเลย ผมก็เพิ่งรู้นะครับ ผมนึกว่ามีไม่กี่คนนะครับ มีไม่กี่คน ก็ต้องขอขอบพระคุณด้วยนะครับ เราร่วมแรงร่วมใจกัน ไม่ว่าเราอยู่ที่ไหนนะครับ เราก็ร่วมแรงร่วมใจกันนะครับ จะอยู่ในประเทศหรือต่างประเทศนะครับ เรารักน้องเราส่งเสริมน้องนะครับ แล้วก็ทำให้เรามีความสุขนะครับทำให้เรามีความสุข เวลาเรารู้ผลรู้อะไรนี่ เราก็แสดงความดีใจนะครับ ว่าน้องได้แล้วนะครับ ได้คว้ารางวัลมาแล้ว มาให้แม่ๆได้ชื่นชมนะครับ นี่คือพลังรักนะครับ ไม่รู้แหละ ลุงเหล็กบอกว่าพลังรักแหละนะครับ ก็ทุกคนเขารักอะนะครับ เขาก็ทำให้นะครับทำให้โดยไม่มีข้อ กำหนดกฎเกณฑ์อะไรเลยทำให้ด้วยความรักโดยแท้นะครับ จะทางไหนช่องทางไหนก็แล้วแต่ใครสะดวกช่องทางไหนเขาก็ช่วยกันโหวตนะครับ นี่คือพลังรัก มันไม่ใช่ว่า ทำกันคนสองคนแล้วมันจะประสบความสำเร็จนะครับ เราต้องร่วมด้วยช่วยกัน จับไม้จับมือก็ให้เหนียวแน่นนะครับ เราพยายามส่งเสริมน้องเขาไปเรื่อยๆนะครับเขาไปเรื่อยๆ แล้วเราก็มีความสุขไปกับการกระทำของเราด้วยนะครับ การกระทำอย่างผมนี่คุยได้ไม่เบื่อเลยกับเพื่อนกับฝูงนี่ผมคุยได้ตลอดนะครับ หนึ่งในนั้นก็คือผลงานของเรานะครับแม่ๆนะครับ1 คะแนนถึงจะเป็นน้อย ก็คือผลงานของพวกเรานะครับ หลายหลายคะแนนมันก็เป็นกอบเป็นกำนะครับเป็นกอบเป็นกำนะครับ ไม่ใช่ว่า เราคะแนนเดียวมันจะได้เท่าไหร่ก็มันหลายๆคนนะครับมันก็เป็นหลายๆคะแนน มันก็ได้มาเป็นกอบเป็นกำ ไม่ใช่น้อยนะครับ คนโหวตมานี่ต้อง22ล้านหรือเท่าไหร่เนี่ย22หรือ24ล้าน นะครับโอ้โห แล้วน้องได้มาอันดับหนึ่งได้ 39% นะครับเฉลี่ยแล้วก็รวมๆ 40% แหละ นะครับ ก็แสดงว่า คนรักและเอ็นดูน้อง เยอะมากนะครับเยอะมากตอนนี้เราก็ปลดล็อกเลย นะครับปลดล็อกใน ไม่ว่าใครจะว่ายังไงนะครับ ผลงานอันนี้มันการันตีให้รู้ว่านี่ นะครับไม่ว่าช่องทางไหน นะครับไม่ว่าช่องทางไหน นะครับเราก็ร่วมใจกันกระทำ นะครับร่วมใจกันทำให้น้อง แล้วก็เราก็มีความสุขนะครับตอนนี้ใครก็ว่าเราไม่ได้ นะครับว่าเราไม่ได้ นี่ไม่ว่าช่องทางไหนไม่ว่าคะแนนอะไร ไม่ว่าถ้วยไหนนะครับรางวัลไหนนะครับ เราฟ้ามาอย่างสง่างามพูดง่ายๆว่าสง่างามมากเลย นะครับอันนี้ก็จะ ยังไงล่ะเราไม่พูดดีกว่า นะครับ อันนี้มันเป็นความสุขแล้วผมก็ต้องขอขอบคุณแม่แม่ FC ที่อยู่ต่างประเทศด้วยนะครับ ผมเพิ่งรู้ว่าเยอะมากเลย นะครับที่อยู่ต่างประเทศนะครับ แล้วก็ที่มาคอมเมนต์ใต้คลิปผม ก็หลายท่านนะครับที่อยู่ต่างประเทศก็หลายท่านอันนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากนะครับ แล้วก็เขาก็บอกว่าโอ้ยลุงลุงแม่แม่พี่ป้านะอาเยอะแยะหมดที่ต่างประเทศ เขาก็ร่วมด้วยช่วยกันนะครับเขาสนับสนุนเขามีช่องทางไหนเขาก็สนับสนุนช่องทางนั้น นะครับ เขาสะดวกทางไหนเขาก็สนับสนุนทางนั้นนะครับ ก็มันเป็นความสุขก็ต้องมาบอกต่อนะครับความสุขก็ต้องมาบอกต่อนะครับ ตอนนี้ก็ ยังไงล่ะ มันสมใจอยาก <laughs> สำหรับผม นะครับ มันมีความสุขมากเลยที่ว่าเวลาเห็นเวลารู้ว่าเขาประกาศมานี่บอกว่าน้องไลอ้อนได้อันดับหนึ่งนี่โอ้โหเราดีใจมากเลยนะครับ แต่มันปุ๊บปั๊บ มันไม่เหมือนไอตอนคมชัดลึกอวอร์ดใช่ไหมเราไปดูแล้วมันมี title ขึ้นมาแล้วก็มีคนประกาศ รางวัลที่หนึ่งได้แก่ <laughs> แล้วมันมีดนตรีนะครับ มันมีดนตรีมาแล้วเขาก็ประกาศนะตอนคมชัดลึกอวอร์ดนะครับที่เขาประกาศว่าน้องไลอันได้นะ แต่ลูกทุ่งเน็ตเวิร์กนี่ มันโป๊ะขึ้นมาเลยมันเด้งขึ้นมาอย่างเงี้ยเราเข้าไปดูอ่ะมันก็เขาก็ประกาศมาเลยว่าไลอันเป็นอันดับหนึ่งได้กี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์คนได้ที่สองที่สามได้กี่เปอร์เซ็นต์ มันเป็นอย่างนั้นมัน <laughs> ไม่เหมือนไอ้ตอนที่ว่าคมชัดลึกอวอร์ดใช่ไหม คมชัดลึกอวอร์ดนี่ฝ่าจะประกาศชื่อได้รายได้โอ้ยเขา ไล่ยาวมาเลยมีใครเข้าบ้างนะครับ มีใครเข้ากี่คนได้คะแนนเท่าไรอะไรใช่ไหม อันนี้เขาก็ไม่ได้ เขาก็ได้แต่บอกเปอร์เซ็นต์เหมือนกัน นะครับ ลูกทุ่งเน็ตเวิร์กเขาก็บอกเปอร์เซ็นต์เหมือนกัน แต่ผมยังไม่รู้ว่าเปอร์เซ็นต์ในการโหวตเนี่ยไอ ทาง SMS กับไอเนี่ย ใครได้เท่าไรเท่าไรอย่างเงี้ย มาจากอะไรมั่ง ได้เยอะมากน้อยเราก็ไม่ได้ไปก้าวก่ายนะครับเพียงแต่เรารู้ว่า น้องเขาได้ นะครับกฎกติกาเข้ามาอย่างนี้ นะครับ ก็นำมาเรื่อยๆเหมือนกันนะครับแต่ที่เราไปดูย้อนดู นะครับก็มีบางช่วงก็ยังไม่ทันกดโหวตอ่ะใช่ไหมสะสมคะแนนกันมาแล้วก็ยังไม่ทันไป เอาคะแนนไปแลกแต้มเงี้ยเอาแต้มไปแลกคะแนนน่ะใช่ไหมบางครั้งมันก็ยังไม่ทันขึ้นมาแต่ใกล้ๆวันสุดท้ายนี่เขาฟังเขาอะไรเขาได้ แต้มเยอะแยะเขาก็มากดโหวตทีเดียวเลยนะครับกดโหวตทีเดียวคะแนนน้องถึงได้พุ่งไปต้อง39หรือ 40% นะครับ ก็เป็นอะไรที่ว่า ทำให้แม่ FC หายเหนื่อยหายเหนื่อยครับสำหรับผมหายเหนื่อยเลยก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ให้ความรักและเอ็นดูน้องไลอันนะครับแล้วก็ต้องขอขอบพระคุณด้วยนะครับ ที่แม่ๆทุกท่าน ที่มาติดตาม ลุงเลกนะครับก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับแล้วก็ที่ทุกท่านที่คอมเมนต์ด้วยนะครับเป็นความสุขมากเลยที่ได้อ่านคอมเมนต์ของแม่ๆพี่ๆน้องๆนะครับมีความสุขมากเลยวันนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ